สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการค่าแผ่นดินครับรายการของเราครับเป็นรายการที่นำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตครับได้อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับโดยในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงกับบุคคลตัวอย่างและเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
สมัยเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนชอบเลี้ยงไก่กัดปลาอยู่แล้วครับก็ พอถึงวัยเรียนนะครับก็เราก็เริ่มห่างบวกกับที่บ้านไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงไก่ด้วยครับก็เลย ห่างมาพอได้เรียนจบทำงานก็มีโอกาสได้ซื้อบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในบ้านโครงการหมู่บ้านนะครับก็มีพื้นที่ สนามหญ้าหน้าบ้านผมก็เลยไปศึกษาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยว่ามีไก่สายพันธุ์ใดมั่งครับว่าที่เหมาะกับการเลี้ยงในหมู่บ้านก็ไปเจอไก่ซิลกี้ชนิดนี้ครับก็พอเห็นตอนครั้งแรกก็ว้าวเลยว่าเอ๊ะมันตัวอะไรมันน่ารักครับเหมือนตุ๊กตาเหมือนหมาเหมือนแมวอะไรเงี้ยครับก็เลยไปศึกษาอย่างจริงจังครับว่าเฮ้ยมันเหมาะกับการที่เราจะเอามาเลี้ยงที่บ้านหรือเปล่าครับตอนแรกก็ต้องซื้อมาทดลองก่อนครับศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่า ตอนแรกก็เลี้ยงตัวเล็กๆก็มีสูญเสียบ้างนะครับก็เลยหันมาซื้อตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยครับผมเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาแต่สายพันธุ์ ไก่ซิลกี้เนี่ยจะมีขนอยู่4แบบนะครับก็มีขนไหมแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าขนซิลกี้ซิลที่แปลว่าไหมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งขนชนิดขนก็จะเป็นขนไหมแต่เป็นขนย้อนกลับ ก็จะมีความย้อนกลับนะครับก็สายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงก็จะเป็นสายพันธุ์ขนใบนะครับที่เขาเรียกว่าขนซาตินนะครับ ก็จะเป็นขนแบบนี้แต่เป็นจะเรียบไป อันนี้คือขนที่เป็นเขาเรียกว่าขน frizzle satin ที่ผมเพาะขยายพันธุ์ตัวนี้ครับเป็นไก่ซิลกี้ขนใบย้อนกลับครับ ไก่ซิลกี้เนี่ยจะมีตอนนี้มีทั้งหมด10กว่าสีนะครับแต่ก็จะมีสีหลักก็คือสีขาวนะครับแล้วก็สี buff นะครับที่เขาเรียกว่าสีทองแล้วก็สี blue สีแพทริกนะครับก็จะเป็นสีหลักๆที่บ้านเรามีนะครับแต่ ก็จะมี breeder บ้านเรานะครับเก่ง breeder หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะ breed เป็นสีอื่นที่เราเรียกว่าสีแฟนซีออกมานะครับ อันนี้ก็จะมีการจดทะเบียนสีเป็นทางการนะครับบ้านเราครับก็ถ้าจะเป็นสีมงคลก็จะเป็นสีขาวกับสีทองเนี่ยนะครับก็เรียกสี buff นี่แหละครับสองสีที่เป็นที่นิยมนะครับแต่ จริงๆแล้ว ไก่ซิลกี้สีไหนก็น่ารักครับการดูแลของผมจะเริ่มจากการ บำรุงนะครับแล้วก็เรื่องของการทำความสะอาด ต้องการให้มันสะอาดเทคนิคก็คือไม่ยากครับผมก็จะเลี้ยง ด้วยความสะอาดจริงๆนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ไก่เขามีอาการป่วยอะไรเงี้ยครับ ถ้า สกปรกไม่มากเปอะไม่มากเนี่ยผมก็จะใช้แปรงนะครับสางขนเขาแต่ถ้า เปอะเยอะๆนะครับผมก็จะใช้วิธีการอาบน้ำโดยการใช้แชมพูอาบน้ำเหมือนอาบน้ำหมาอาบน้ำแมวครับแล้วก็เป่าก่อนครับเป่าขนให้แห้งแล้วก็เอามาตากแดดครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับก็เราจะเริ่มขยายพันธุ์เมื่อไก่พร้อมนะครับก็ไก่จะพร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้ก็มีอายุ6เดือนหรือถึง7เดือนนะครับเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงพอเขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเราถึงจะเอามาผสมพันธุ์นะครับก็ต้องรอให้เขาพร้อมเริ่มไข่ใบแรกหรือ2ใบแรกก่อนนะครับถึงจะเอามาผสมพันธุ์เพราะตัวเมียเนี่ยเขาจะ ยอมให้ตัวผู้ขึ้นทับเนี่ยก็ตอนเมื่อเขาพร้อมจริงๆครับพอเขาพร้อมแล้วเราผสมพันธุ์แล้วเราได้ไข่มาแล้วเราก็ถึงจะเอามาเข้าตู้ครับแล้วก็ ฟักอีก20วันก็จะถึงจะมีลูกไก่ออกมาแล้วก็เราก็ถึงจะเข้ากระบวนการอนุบาลอีกครั้งครับ ไก่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยคือดูไม่ยากครับก็ของตัวผู้เนี่ยจะเห็นมีหงอนนะครับมีหงอน จะมีหงอนลักษณะนี้นะครับก็ตัวผู้ก็จะ ลักษณะเขาจะใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็มีผมเปียนะครับมีผมเปียอย่างนี้ก็คือ ตัวผู้นะครับแต่ไก่ชนิดนี้ตัวเมียจะสวยกว่าตัวผู้นะครับกลุ่มลูกค้าต้องแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็จะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปที่เขาเห็นแล้วก็ต้องการที่จะเอาไปเลี้ยงแทนหมาแทนแมวนะครับกลุ่มนี้ก็ เราก็จะเลือกสายพันธุ์ให้เขาไปครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรด้วยกันนะครับก็เป็น breeder ท่านอื่นๆนะครับที่ต้องการสายพันธุ์เพื่อเอาไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็เอาไปเป็นอาชีพเสริมของเขาครับ ไก่ชนิดนี้ก็เป็นเหมือนไก่บ้านเราเลยครับด้วยสัญชาตญาณของเขาเขาสามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ ฟักไข่ ฟักไข่ได้เองนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงเนี่ย เราไม่ต้องการที่จะทำเป็นธุรกิจเนี่ยครับเราก็ให้เขาฟักเองเขาก็จะฟักเองแต่ถ้าเราต้องการทำเป็นธุรกิจเพื่อเราจะสร้างรายได้เนี่ยครับเราก็จะใช้เป็นวิธีการฟัก ผมจะขยายสายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนี้คือ ต้องบอกว่าความต้องการเนี่ยมีมาก นะครับจนเราก็ทำไม่ทันแล้วครับก็มีแผนที่จะขยาย ฟาร์มออกไปนะครับให้มีทั้งขนใหม่ขนกลับในอนาคตนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเทคนิคการปลูกกล้วยหอมทองแบบปลอดสารพิษครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเขาจะมีเทคนิคอย่างไรในการผลิตครับเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ผลการศึกษาข้อมูลภาพรวมของการปลูกกล้วยหอมทองภายในประเทศ พบว่าตลาดมีแนวโน้มการขยายตัวเป็นอย่างมาก ทั้งในประเทศเองและการส่งออกที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งออกขายไปยังประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีข้อจำกัดและเงื่อนไขต่างๆ ที่ผู้ผลิตต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอีกหลายข้อ มีการเข้ามาตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงการดำเนินการซื้อขายด้วยเช่นกัน กล้วยหอมทอง กล้วยหอมไร้สารพิษ ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อจากสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ก็สามารถส่งออกไปขายญี่ปุ่นได้อย่างต่อเนื่องมานับ10 ปี
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นก็อาจจะเกิดสงครามนะครับเข้ามาที่นี่แล้วก็ได้เอากล้วยเข้าไปนะฮะจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยผลิตไม่ได้กล้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นหิมะบ้างเป็นหนาวจัดบ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้เคยทดลองไปปลูกก็ไม่ได้ทีนี้เมื่อมาทดลองว่าเอากล้วยที่นี่ไปเอากล้วยจากบ้านลาดนี่แหละไปนะฮะก็ได้รับการตอบรับจาก เกษตรจากผู้บริโภคนะที่ญี่ปุ่นก็เลยทดลองส่งกันมานะส่งกันมาก็มีสหกรณ์ผู้บริโภคพาซิสเต็มของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มาเชื่อมโยงกับสหกรณ์ผู้ผลิตคือสหกรณ์บ้านลาดนะครับโดยมีบริษัทซึ่งเป็นบริษัทชิปปิ้งบริษัทกลางเนี่ยนะนำเข้าไปนะครับก็ไปทางเรือ ทดลองไปทางเครื่องบินต้นทุนมันสูงก็ไปทางเรือทีนี้พอไปโหวตกันเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นนะมีกล้วยทั้งเอกวาดอร์โดโมนิกันกล้วยฟิลิปปินส์กล้วยจีนกล้วยไต้หวันเนี่ยนะครับก็มีผู้บริโภคที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็โหวตโดยการใช้ คะแนนโหวตเนี่ยนะครับจากการที่ชิมแล้วใส่ไปในกล่องเนี่ยก็ของบ้านลาดได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเป็นที่ต้องการนะครับ
พอปี 39 ก็ได้ตกลงที่ว่าจะทำกล้วยหอม โดยการทดลองส่งประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไปถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว ผลการตอบรับจากประเทศญี่ปุ่นว่ากล้วยหอมทองของพระราช รสชาติดี สามารถที่จะส่งได้ แล้วก็ทดลอง ส่งเมื่อปี 43 นะ 2543 ก็ตั้งแต่นั้นก็ส่งตลอดกันมาจนถึงปัจจุบันครับ
ถึงแม้ทางญี่ปุ่นต้องการกล้วยหอมจากไทยเยอะมาก แต่เราไม่สามารถเพิ่มผลผลิตให้ทันต่อความต้องการของเขาได้ เนื่องจากการผลิตกล้วยหอมปลอดสารนั้นยังอยู่ในวงจำกัด ไม่ค่อยมีใครอยากทำ เพราะว่ามีขั้นตอนการปลูกที่ยุ่งยาก ตั้งแต่การเตรียมดิน ขั้นตอนการปลูก การขนส่ง อีกทั้งการตรวจสอบผลผลิตที่ค่อนข้างจะเข้มงวด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าดินไม่ปลอดสารเคมีทางญี่ปุ่นก็จะไม่รับซื้อผลผลิต เกษตรกรของไทยจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิทยาการด้านการเกษตรในเรื่องนี้
ของสหกรณ์บ้านลาดจะแตกต่างจากที่อื่นนิดหนึ่งคือการทำระบบของเกษตรสมัยใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมแปลงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งผู้บริโภคปลายทางเนี่ยเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการคือข้อมูลสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ปัจจุบันเราจะเห็นว่าในการทำการเกษตรทุกชนิดเนี่ยนะฮะมันจะมีระบบ QR code พวกนี้นะฮะเข้ามานะหรือระบบกิจกรรมแปลงซึ่งสามารถตรวจสอบย้อนกลับข้อมูลในแหล่งผลิตได้ เพราะในพื้นที่ของอำเภอบ้านลาดเนี่ยเราจะมีให้เกษตรกรทำกิจกรรมแปลงตั้งแต่เตรียมดิน ซึ่งสหกรณ์บ้านลาดมีผู้ที่เป็น เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงนะฮะพี่เลี้ยง ก็คือส่งเสริมเกษตรเนี่ยเจ้าที่เขาเรียกเจ้าที่ส่งเสริมเกษตรของสหกรณ์เนี่ยก็ไปดูแลเรื่องปลูกกล้วยให้ตั้งแต่เตรียมดินทั้งหมดนะเตรียมดินเกษตรกรคนใดจะสมัครเข้าร่วมโครงการต้องสมัครเข้าร่วมโครงการก่อน เมื่อสมัครเข้าร่วมโครงการเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีการปฐมนิเทศของคนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ข้อกำหนดที่เราจะปลูกส่งเพื่อให้เป็นไปตามคุณภาพของตลาดที่เขาต้องการ แล้วก็จะมีเจ้าที่ส่งเสริมของเราเนี่ยไปเป็นพี่เลี้ยงให้เช่นไปดูแปลงเนี่ยถ้าแปลงนี้เนี่ยใช้สารเคมีมานานต้องพักแปลงก่อน3เดือน6เดือน นะแล้วก็เตรียมดินวันไหนเมื่อเตรียมดินวันไหนจะมีการ ใบกิจกรรมที่ต้องจดบันทึกไว้ เมื่อจดบันทึกแล้วเราจะตรวจทุกเดือน ในการทำกิจกรรมแปลงนะครับ
ก็ดูแลตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับผมก็จะให้คำแนะนำในการปลูก ครับผมตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วก็ เก็บเกี่ยว แล้วก็ต้องมีการค้ำเครือกล้วยห่อกล้วยครับผมแล้วก็ตัดแต่งใบแล้วก็ ตัดปลีครับผม ผมจะมีแบบบันทึกกิจกรรมแปลงให้สมาชิกครับผมเพราะผมจะประชุมกลุ่มทุกวันที่2ถึงวันที่6ของทุกเดือนเลย แล้วพอจะประชุมช่วง ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มฮะแล้วก็ผมจะไปเก็บแบบบันทึกแล้วก็จะไปพูดคุย
มันจะมีตารางเลยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30ว่าวันนี้ทำอะไรให้น้ำตัดแต่งกิ่งตัดหญ้าให้ปุ๋ยก็จะมีวันไหนก็ว่าไปตามนั้นอันนี้จะเป็นข้อมูลซึ่งจะได้ผ่าน GAP ง่ายผ่านแกปนะครับผ่านมาตรฐานตรงนี้ง่ายที่สุดนะฮะ ตัดเครือก็จะมีการดูแลจากสหกรณ์บ้านลาดนะมีระบบโลจิสติกก็คือระบบการขนส่งโดย เจ้าที่ของสหกรณ์เนี่ยไปที่แปลงไปตัดให้ถามว่าทำไมไม่ให้เกษตรกรตัดมาให้เอง บางทีแปลงที่ไม่ได้ร่วมโครงการเขาอาจจะใช้สารเคมีใช้อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราป้องกันตรงนี้เข้าไปก็คือเราไปดูแลให้ตัดมาให้เองก็เป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในแปลงไปด้วยนะฮะ
แม้การปลูกกล้วยปลอดสารจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก แต่ผลตอบรับในการปลูกนั้นนับว่าคุ้มค่ามากทีเดียว
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจครับในการปลูกผักปลอดสารพิษในครอบครัวครับจนพัฒนาไปสู่การขายในห้างครับแล้วก็ขายในคาเฟ่ที่มีชื่อว่า A Family Farm ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยเริ่มจากผักพื้นบ้านเลยที่เราจะกินคะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยพอเราไปดูจริงเนี่ยมันกิโลหนึ่งบางทีไม่ถึง10 บาทอะไรเรา มันต่อยอดไม่ได้ไกลครับพวกเนี้ยแล้วมีคนปลูกเยอะ เราก็เลยพยายามหาผักที่ มันดังในต่างประเทศแต่ในบ้านเรายังไม่ค่อยมีใครรู้จักครับก็เลยมาเจอเคลเนี่ยครับผักเคลเราปลูกได้แล้วทีนี้มันเยอะไปละเริ่มจากเอ้ยรู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วเรากินไม่ไหวแล้วแบบเอาไปต้มจับฉ่ายก็เยอะอะไร เริ่มแจกละนี่รอบๆก็กินไม่ค่อยไหวกันละ <laughs> พอมันเยอะมากๆเราต้องขายละเราก็เลยเริ่มขาย ทีนี้ขายเรายังไม่มีแบรนด์ เราต้องมีจัดตั้งแบรนด์ ตอนนั้นน้องชายยังไม่มาเลย น้อง ยังไม่ไปถึงขั้นแปรรูปนะครับ ก็เลยเริ่มว่าเฮ้ยต้องดึงน้องชายมาช่วยเรื่องแปรรูปเรื่องปั่นน้ำเรื่องแปรรูปเป็นหลักเลยครับมันถึงจะทัน จุดเริ่มต้นของแปรรูปเนี่ยก็คือพอผักเราเหลือเยอะใช่ไหมอย่างช่วงที่ผักมันล้นจริงๆอ่ะคือเราต้องบอกว่าเราขายของเนี่ยมันมีขายดี ขายไม่ดีมันจะสลับกันในช่วงที่มันขายอาจจะไม่ดีอะครับ ผักเราล้นมันต้องตัดแล้วอย่างเงี้ย เราต้องหาวิธีละจะแปรรูปไงเพราะว่าเรา ทิ้งแล้วมันเสียดายครับเราต้องไปแปรรูปจะปั่นน้ำจะทำผงอย่างเงี้ยมันแปรรูปทำผงนี่มันจะเก็บไว้ได้อีกเป็นปีเลยนะครับถ้าเอาผักไปทำผง ในการแปรรูปเนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือน้ำปั่น พ่อแม่ทานประจำอยู่แล้ว น้องชายเข้ามา ตอนที่เรียกน้องชายเข้ามาก็มาปั่นกินกันทุกวันทั้งวัน รสชาตินี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม ทำสลัดอย่างนี้ดีไหมทำแซนด์วิชอย่างนี้ดีไหมทุกอย่างต้องลองหมดสูตรที่นี่นี่ทำเองหมดน้ำปั่นนะครับคาเฟ่ A Family Farm เนี่ยมีจุดเด่นสำคัญเลยก็คือความสดฮะ ผมชอบความสดของผักของวัตถุดิบ ที่ หลายๆที่ยังทำจุดนี้ไม่ได้ ครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องปลูกให้ได้ทั้งปี พื้นที่ตรงนี้ครับเพื่อเอาไปใช้ในร้านให้ได้ เราก็มีผักสลัดด้วยผักสลัดก็จะปลูกเพื่อให้ใช้ในร้าน ตรงนี้จะส่วนใหญ่จะปลูกเพื่อใช้ในร้านเป็นหลักเลย ให้ลูกค้าเข้ามาทานกัน ที่นี่จะดังเรื่องสมูทตี้ของน้องชายที่เป็นผักเคล แล้วก็สลัดผักเคลแล้วก็แซนด์วิช อันนี้3ตัวนี้ signature ของที่ร้านเลยครับมาลูกค้าทุกคนนี่ต้องสั่งตลอด ครับ ตอนนี้การตลาดของเรานี่แทบจะ ครบทุกช่องทางแล้วทั้งออนไลน์ ออฟไลน์มีครบแล้วครับแล้วก็ทางที่ห้างเราก็มีครบแล้ว ตอนนี้ที่อยากทำจริงๆก็อาจจะเป็นการพัฒนาเพิ่มเมนูของร้าน ไอเนี่ยน้องชายกำลังเร่งพัฒนาอาจจะมีอาหารคลาว ขึ้นมาเป็นพวกกะเพราเป็นอะไรพวกนี้เพิ่มเพราะว่า โรงเรียนสอนเปียโนเด็กผู้ปกครองมารอเขาจะได้ทานอาหารกันนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับที่นำมาใช้ในการปลูกข้าวโพดครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรมันจะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
คือปัจจุบันนี้ผมก็ยังมองในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนอยู่เป็นหลัก เรื่องของปัญหาขยะมูลฝอยแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มันเป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม ด้านทางน้ำนะครับทางอากาศทางดินก็แล้วแต่มันเป็นปัจจัยในระบบนิเวศของชุมชนบ้านกระแชงนะครับ แล้วก็พี่น้องหลาย ๆ คนก็ยังมีอาชีพ เรื่องของการเกษตรกรรม แล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องโยงใยกันไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีการบูรณาการน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับใช้ให้ครบในทุกภาคส่วนในการจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้มันมีแนวคิดตรงที่ว่าน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1อย่าง ใช้ประโยชน์ได้ 5 อย่าง นี่คือการบูรณาการที่เป็นเป้าหมายที่ผมวางไว้ อย่างแรกก็คือใช้ในการปรับปรุงดินคุณภาพดิน แล้วก็พืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรที่อยู่ในชุมชน อย่างที่2คือการที่จะช่วยกัน ลด ขยะในชุมชน เรื่องของการรณรงค์คัดแยกขยะต่างๆ ไม่เป็นขยะรีไซเคิลขยะเปียก ขยะอันตรายขยะทั่วไป โดยเฉพาะขยะเปียกที่มีปริมาณการจัดเก็บที่เยอะมาก ประการที่ 3 คือ ผมว่าเกิดอาชีพและรายได้ในชุมชนในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้เองในครัวเรือน หรือว่าจะทำจำหน่ายก็สามารถทำได้ เพราะปัจจุบันนี้ผมก็มีการจำหน่ายผ่านทางกลุ่ม เพจต่างๆ เรื่องของเกษตรอินทรีย์เกษตรชีวพันธุ์ก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มเพจเช่นกัน อย่างที่4ครับก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมในชุมชนครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราผลิตขึ้นมาทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะไปส่งเสริม ในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงทัศนียภาพนะครับในแม่น้ำลำคลอง ปรับปรุงทัศนียภาพในถนนหนทางตอกซอกซอยในชุมชน เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ครับเป็นเหมือนกับเป็นของตอบแทนเป็นรางวัลให้กับจิตอาสาทุกคนที่มาช่วยงานเรานะครับ จริงๆเราต้องขอขอบคุณไปถึง ชมรมจักรยานบ้านกระแชงด้วยนะครับ แล้วก็ชมรมคนหัวใจเพชรคนที่ลดละเลิกเหล้าตลอดชีวิต แล้วก็จะมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางจังหวัดปทุมธานีท่านก็สนับสนุนกิจกรรมให้เราได้ขับเคลื่อนกัน โดยเอาน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านและพี่น้องจิตอาสาที่มาร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นการรณรงค์การใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ประการสุดท้ายประการที่ 5 คือเราต้องการที่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในชุมชนบ้านผงเพงครับเราจะถ่ายทอดเกี่ยวกับกระบวนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตั้งแต่หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ได้ผล 100% ทำอย่างไร รวมถึงประโยชน์ที่ได้จากการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ในภาคเกษตรกรรม หรือว่าเป็นภาคครัวเรือน ให้ถูกต้องและก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้ นะครับ
นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขวดนี้ประมาณ 1.5 ลิตรเราจะใช้ผสมน้ำ150 ลิตร ต่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ลิตรครึ่งนะฮะขวดนี้ก็ลิตรครึ่งนะครับ 1.5 ลิตรเดี๋ยวจะผสมให้ดูเลยนะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ เทลงใส่ลงไปในโอ่งเนี่ยน้ำนี่จะ150 ลิตร นะครับเทใส่เสร็จแล้วก็คนครับ คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันแบบนี้ครับ น้ำจะออกสีแดงๆหน่อยฮะจากน้ำใส คือใช้น้ำหมักเนี่ย มันจะทำให้ข้าวโพดเราเนี่ยรสชาติดีนะ ดีกว่าการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยในปุ๋ยมันเค็มปุ๋ยมันเค็มแล้วก็เวลาข้าวโพดพวกนี้มันได้ปุ๋ยมากๆแทนที่มันจะกินหวานกรอบตามธรรมชาติมันก็รสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปมันสู้ไอ้พวกน้ำหมักนี่ไม่ได้ น้ำหมักมันเป็นสารธรรมชาติใส่ไปแล้วมันจะดีขึ้นจะทำให้รสชาติมันดีขึ้นครับน้ำหมักชีวภาพมันไม่มีสารเคมีนะมันปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อสัตว์แมลงต่างๆแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเรา เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไปเนี่ย เวลาเราฉีดเราพ่นเราราดเนี่ยแม้กระทั่งกลิ่นมันก็ไม่เป็นอันตรายต่อเรา แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อแมลงต่างๆเราราดได้ตอนช่วงผึ้งมันกำลังตอมอย่างนี้นะฮะมันจะมีผึ้งตอมอย่างนี้ฮะเราราดได้เลยผึ้งไม่ตายแต่ถ้าเกิดเราฉีดสารเคมี สัตว์พวกนี้มันจะตายหมดแต่เราไม่ต้องการเป็นเช่นนั้นนะเราต้องการ ให้สิ่งแวดล้อม มันสมดุลกันนะพูดง่ายๆนะฮะคือไม่อยากให้สัตว์มันต้องเป็นอันตราย
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับความสุขของการรวมกลุ่มของคนในชุมชนครับผสมผสานกับวัฒนธรรมครับเป็นกะละแมลงข้าวครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ภูมิปัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทางท้องถิ่นเราเนี่ยชอบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกคนรู้จักทุกคนที่มีเชื้อสายมอญทุกคนที่เป็นชาวปทุมธานีดีกว่าเพราะว่าปทุมธานีเนี่ยบอกแล้วว่ามันเกิดจากการผสมผสานกันและ กะละแมที่เราทำกันนะคะเราก็พยายามใช้วัตถุดิบในชุมชนอยู่แล้วนะคะแล้วก็แรงงานเราก็ใช้ในชุมชนเหมือนกันแรงงานเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนบ้านเป็นญาติพี่น้องซึ่งเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยอย่างมะพร้าวเนี่ยเราก็จะเอาในชุมชนพวกเปลือกมะพร้าวกากมะพร้าวเราก็เอามาทำปุ๋ย ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะทำให้เราไม่ต้องใช้พวกสารเคมีนะคะแล้วก็คิดว่าการทำกะละแมเนี่ยมันก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนกลุ่มใหญ่นะคะกลุ่มใหญ่ พอสมควรค่ะ ก็ยังบอกว่ามันมีความสุข กับอาชีพมีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจด้วยนะคะความสุขที่เราได้ทำมันเป็นขนมที่เราชอบกินเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเราก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะเนี่ยตอนนี้ก็พยายามพัฒนาให้มันอร่อยให้มีแพคเกจจิ้งสวยของเราเนี่ยถ้าเผื่อเก่าเราจะมีการเปลี่ยนถ้าเผื่อว่า เราจะดูแลร้านค้าตลอดไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราพอ5วันเนี่ยเราจะเริ่มไปเปลี่ยนสินค้าเราเริ่มไปดูแล้วค่ะเพื่อให้สินค้าเราเนี่ยมันมีความอร่อยตลอดแล้วก็มีชื่อเสียง มากยิ่งขึ้น การรวมกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากนะคะในการที่เราจะมารวมกลุ่มเพื่อทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะกลุ่มเราเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มที่ รู้ใจกันนะคะใกล้เคียงกันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือว่าอยากได้รายได้อยากได้รายได้จากตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เราอยาก จำหน่ายเราต้องคิดก่อนว่าเราอยากทำเพื่อชื่อเสียงหรือเพื่อรายได้หรือเพื่ออนุรักษ์อะไรเงี้ยนะคะซึ่งของเราเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเราได้ทุกอย่างในตัวกะละแมแต่ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีรายได้เราก็ต้องดูความต้องการของท้องตลาดเหมือนกันบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ถ้าท้องตลาดไม่ตอบรับ เราก็ไม่ควรที่จะยืนอยู่ในจุดนั้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงสินค้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยโอ้เป็นสิ่งที่มันควรที่จะมีอยู่ในจิตใจของคนทุกคนนะคะเพราะว่า คำนี้ มันช่วยให้เราดำรงชีวิตได้ด้วยความสุขค่ะสำหรับของเรากลุ่มเราเนี่ยก็ใช้ วิถีชีวิตพอเพียงด้วยเช่นกันนะคะเราพยายามใช้สิ่งของทุกอย่างให้มันคุ้มค่าที่สุดแล้วก็พยายามดูแล สิ่งแวดล้อมด้วยดูแล ครอบครัวดูแลเพื่อนบ้านนะคะให้อยู่ในเรื่องของความพอเพียงค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเปรียบเสมือนหลักที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับให้อยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ